สวัสดีค่ะ พบพ้อกับนิดหน่อยจ้านะคะ มื้อวานนี้นิดหน่อยนี่มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดค่ะ ไปกับพี่สาวแล้วก็น้องสาวนะคะ วัดนี่ก็จะเป็นวัดของหมู่บ้านเฮาค่ะ พี่น้องเฮาก็จะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นงานประจำปีของทางภาคอีสานเฮา คือบุญผะเหวดหรือว่าบุญเดือนสี่ค่ะ ก็จะได้หลานชายมานำนะคะ แล้วก็หลานสะใภ้ค่ะ เฮาก็จะเตรียมขนมนะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ เพื่อจะไปทำการใส่บาตรเนาะ เฮาก็นั่งเข้าแถวกันนะคะ เป็นประเพณีบ้านเฮาค่ะ พระเพิ่นก็จะเดินมาหาเฮาเด้ค่ะ เฮานี่ก็จะยืนรอเพิ่นนะคะ พระพุทธเพิ่นกำลังจะเดินมาล่ะค่ะ อยู่ไกลๆ พุ้นนะคะ พี่น้องเฮาก็จะยืนรอเตรียมอาหาร ขนม นมนะคะ หรือว่าผลไม้ต่างๆ ค่ะ และนิดหน่อยก็ได้มีโอกาสเข้าไปในโบสถ์นะคะ ช่วงแรกๆ บ่ได้เข้าไปค่ะ เพราะว่าพี่น้องเฮาหลายแฮงค่ะ เข้ามานั่งในโบสถ์บ่ได้นะคะ พอตักบาตรเรียบร้อยแล้วเนาะ นิดหน่อยก็ได้มีโอกาสเข้ามาเก็บภาพสวยๆ พวงมาลัยต่างๆ นะคะ ห้อยอยู่เทิง แขวนอยู่เทิงผนังโบสถ์นะคะ หรือว่านิดหน่อยจะเอิ้นว่าสิม สิมค่ะ บ้านนิดหน่อยเอิ้นว่าสิมนะคะ ก็จะมีหลากหลายค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นงานฝีมือของเฮานะคะ ก็จะเฮ็ดจากโฟมแหน่ ข้าวตอกแตกแหน่นะคะ หรือว่าจะเป็นหลอด แล้วก็มีดอกสะแบง แล้วก็มีตุงของนิดหน่อยนะคะ แขวนอยู่ตรงนั้นนำค่ะ นี่คือดอกสะแบงบ้านเฮาค่ะ นำมาประดิษฐ์เฮ็ดเป็นพวงมาลัย ก็ออกมาได้สวยงามมากค่ะ คนที่ยืนอยู่ข้างหลังพวงมาลัยนั่นคือพี่สาวของนิดหน่อยเองนะคะ เพิ่นก็แวะมาเยี่ยมชมความสวยงาม แล้วก็พวงมาลัยต่างๆ ที่เพิ่นนำมาแขวนไว้นะคะ นี่ค่ะ บุญผะเหวด บุญเดือนสี่ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็โอ่ง โอ่งน่ะใส่น้ำค่ะ แล้วก็มีข้าวตอกแตกที่เสียบด้วยไม้ไผ่ค่ะ บุญของเฮาก็ต้องมีการเฮ็ดขนมนะคะ ต้องมีขนมค่ะ จะเป็นข้าวต้มผัด หรือว่าขนมเทียนค่ะ ของนิดหน่อยเองจะเป็นขนมเทียนนะคะ มื้อนี้ก็ขอเป็นกุลสตรีมาห่อขนมเทียนแหน่ค่ะ ไส้ของเฮาเนาะจ้าเนาะ ก็จะเฮ็ดด้วยมะพร้าวนะคะ ขูดด้วยมือ